สำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมา ขอนำเสนอผลการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรม สำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมา เป็นส่วนราชการส่วนภูมิภาค สังกัดกรมบัญชีกลาง กระทรวงการคลัง โดยมีการดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์กรมบัญชีกลาง กำกับดูแล และบริหารการใช้จ่ายเงินของแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด ปัจจุบันมีนางสาวจรุพรตามกลาง ดำรงตำแหน่งคลังจังหวัดนครราชสีมา สำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมาได้มีการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมตามแผนปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติดังนี้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง มีการประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันที่จะขับเคลื่อนองค์กรให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ โดยยึดมั่นในหลักธรรมทางศาสนาและนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงวิถีวัฒนธรรมไทย คุณธรรมห้าประการ ประกอบด้วย พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู ตัวชี้วัดที่สอง มีการกำหนดเป้าหมาย ปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ ที่สอดคล้องกับหลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียง วิถีวัฒนธรรมไทยและคุณธรรมห้าประการ ตัวชี้วัดที่สาม มีการจัดทำแผนตามเป้าหมายที่กำหนดตามตัวชี้วัดที่สอง อย่างมีส่วนร่วมของบุคลากร เพื่อการพัฒนาองค์กร พร้อมกำหนดกลุ่มงานที่รับผิดชอบ ดำเนินการในแต่ละกิจกรรมตามแผน โดยการแบ่งประเด็นแผนปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรมทั้งหมด ห้า ด้าน สามสิบเจ็ด กิจกรรม ดังนี้ ด้านพอเพียง แปด กิจกรรม ด้านวินัย สิบเอ็ด กิจกรรม ด้านสุจริต เก้า กิจกรรม ด้านจิตอาสา เจ็ด กิจกรรม ด้านกตัญญู สอง กิจกรรม และได้มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน จัดทำแผนขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรม สำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมา ตัวชี้วัดที่สี่ ผลสำเร็จของการดำเนินงานตามเป้าหมายของแผน ด้านพอเพียงแปด
จำนวน
กิจกรรม หนึ่ง การคำนึงถึงการรู้รักทรัพยากร การใส่ใจปิดไฟด้วยกัน การชนแก้ว งดรับหลอดกันเถอะ ถุงผ้าใครเท่เก๋กว่ากัน สอง การจัดประชุม อบรม ดำเนินการโดยผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อประหยัดงบประมาณพลังงาน และเวลา ด้วยการลดการเดินทางของผู้เข้าร่วมประชุม สาม กิจกรรม สานสัมพันธ์ ข้าวไม่ยากกับไม่แพง รับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน สี่ การนำกระดาษที่ใช้แล้วกลับมาใช้ซ้ำ reuse ห้า กิจกรรม ทางเดียวกันไปด้วยกัน หก ส่งเสริมให้บุคลากรปลูกผักสวนครัวกินเอง เพื่อลดค่าใช้จ่าย เจ็ด ส่งเสริมให้บุคลากรน้อมนำพระบรมราโชวาท หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลักคำสอนทางศาสนา จรรยาวิชาชีพ มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต และปฏิบัติหน้าที่ แปด สร้างจิตสำนึกในการใช้ทรัพย์สินของทางราชการอย่างคุ้มค่า โดยร่วมกันกำหนด และรับทราบมาตรการประหยัดพลังงาน ด้านวินัย สิบเอ็ด กิจกรรม หนึ่ง กิจกรรมการดูแลรักษาความสะอาด และส่งเสริมการทำกิจกรรม ห้า ส อย่างสม่ำเสมอ สอง การจัดการองค์ความรู้ภายในหน่วยงาน Knowledge Management เค เอ็ม สาม กิจกรรมมีเรื่องเล่าเราคุยกัน กำหนดตารางการพูดคุยระหว่างผู้บริหารและบุคลากรในสำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมา เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างกัน สี่ กิจกรรมลดน้ำหนัก น้ำหนักลดสุขภาพดี เพื่อรักษาสุขภาพและให้ร่างกายแข็งแรง ห้า กิจกรรม เอ็น เอ็ม เอ Smart ส่งเสริมให้บุคลากรมีวินัยในการแต่งกาย หก กิจกรรม Freestyle Friday กำหนดให้บุคลากรแต่งกายแบบ casual ตามสบายทุกวันศุกร์ เจ็ด การดำเนินกิจกรรมยิ้มง่ายไหว้สวย แปด การดำเนินกิจกรรม Let's Dance แก้ปัญหาออฟฟิศซินโดรมลดความเครียด เก้า กิจกรรมคนคลังใส่ใจสุขภาพจิต โดยการบูรณาการร่วมกับโรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมา ราชนครินทร์ สิบ กิจกรรมแต่งกายด้วยผ้าไทยทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ สิบเอ็ด กิจกรรมอวยพรวันเกิด ด้านสุจริต เก้า กิจกรรม หนึ่ง ประกาศไม่รับของขวัญและของกำนัลจากการปฏิบัติหน้าที่ No Gift Policy สอง การดำเนินงานด้านการเปิดเผยข้อมูลการปฏิบัติงานต่อสาธารณะ บนเว็บไซต์สำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมา โดยมีองค์ประกอบตามเกณฑ์การประเมิน ไอ ที เอ ของสำนักงานปปช สาม แสดงเจตจำนงในการประกาศเจตนารมณ์ขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม ภายใต้คุณธรรม ห้า ประการ สี่ แสดงเจตจำนงในการประกาศเป็นสำนักงานสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ห้า แสดงเจตจำนงในการรับทราบและถือปฏิบัติ ตามข้อกำหนดจริยธรรมเจ้าหน้าที่รัฐสังกัดกรมบัญชีกลาง หก ประชาสัมพันธ์ผลการปฏิบัติงานตามรอบการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ เจ็ด สร้างความตระหนักรู้ถึงผลกระทบที่อาจเกิดต่อประชาชน กำหนดช่องทางร้องเรียนปัญหาการให้บริการโดยตรง แปด การส่งเสริมความโปร่งใสและป้องกันการทุจริต ทั้งในเรื่องของการใช้ทรัพย์สินของทางราชการ การให้บริการแก่ผู้รับบริการ การต่อต้านการรับสินบน และผลประโยชน์ทับซ้อน เก้า จัดการศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการของสำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมาให้เป็นปัจจุบัน ด้านจิตอาสา เจ็ด กิจกรรม หนึ่ง กิจกรรมคลังช่วยครู การจัดการให้คำปรึกษา แนะนำ ระเบียบด้านการจัดซื้อจัดจ้างและระเบียบอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ให้แก่สถานศึกษา สอง กิจกรรมเพื่อสังคม บริจาคสิ่งของแก่เด็กที่ด้อยโอกาส สาม ร่วมกิจกรรมจิตอาสาที่จังหวัดนครราชสีมาจัดขึ้นทุกครั้ง สี่ โครงการส่งเสริมบทบาท การมีส่วนร่วมต่อสังคม ซี เอส อาร์ การรวบรวมปฏิทินผลิตสื่อการเรียนรู้เพื่อผู้พิการทางสายตา กิจกรรมบริจาคโลหิต โครงการบริจาคอลูมิเนียมเพื่อจัดทำขาเทียม กิจกรรมพี่สอนน้อง เน้นทำงานเป็นทีม ด้านกตัญญูสองกิจกรรม หนึ่ง กิจกรรมเยี่ยมยามถามไถ่ใส่ใจบุคลากรและคนในครอบครัว สอง การดำเนินกิจกรรมไหว้ขอพรผู้ใหญ่ เนื่องในโอกาสวันปีใหม่และวันสงกรานต์ ตัวชี้วัดที่ห้า มีการจัดทำผลการดำเนินงาน ตามแผนส่งเสริมคุณธรรมสำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมา โดยมีผลการดำเนินการคิดเป็นร้อยละร้อย มีการถอดบทเรียนจากการดำเนินงานตามแผน มีการปรับปรุงกิจกรรมเพิ่มเติมกิจกรรมที่ดำเนินการ เพื่อให้การดำเนินการบรรลุวัตถุประสงค์ ตัวชี้วัดที่หก มีการยกย่องเชิดชู บุคลากรที่ทำความดี จนเป็นแบบอย่างได้ ตามคุณสมบัติคุณธรรม ห้า ด้าน จำนวน ห้า คน มีการยกย่องเชิดชูหน่วยงานภายใน ที่ทำความดีจนเป็นแบบอย่างได้ จำนวนหนึ่งกลุ่มงาน ตัวชี้วัดที่เจ็ด จากการทำแบบประเมินพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลง ตามคุณธรรมเป้าหมาย ห้า ประการ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู ของสำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมา พบว่า บุคลากรแสดงพฤติกรรมเป็นปกติทุกครั้ง คิดเป็นร้อยละร้อย ตัวชี้วัดที่แปด มีการรวบรวมรายงานผลสำเร็จ การดำเนินกิจกรรมตามแผนการขับเคลื่อนแผนดำเนินการองค์กรคุณธรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวชี้วัดที่เก้า มีการเผยแพร่รายงานผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรมใน สี่ ช่องทาง ได้แก่ เว็บไซต์สำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมา YouTube Facebook X สำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมา ขอขอบคุณค่ะ